สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดครับผมอ่าราคาก็เริ่มต้นที่สามร้อยบาทขึ้นไปครับผมอ่าลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมีหลากหลายราคาครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนครับผมมาเริ่มเป็นพระนางพญานี่ครับผม รายการที่หนึ่งเลยครับนี่อันนี้ก็เอาองค์สวยๆมาขึ้นรายการที่หนึ่งให้เลยนะครับผมนี่ องค์เล็กๆครับผมนี่เหมาะสำหรับเด็กหรือว่าผู้หญิงแขวนได้เลยครับผมนี่นำไปเลี่ยมแล้วก็ ขึ้นคอแขวนได้เลยนะครับผมองค์เล็กๆจิ๋วๆครับผมแต่เนื้อหามวลสารไม่จิ๋วนะครับผมนี่ นี่ดูเม็ดแรกนี่ครับผม ขึ้นเพียบเลยนะองค์จิ๋วแต่เนื้อหามวลสารไม่จิ๋วครับผมองค์นี้ นี่ครับผมได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับผม นี่ครับ นี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับผม นี่ครับผมเม็ดแร่มวลสารเพียบเลยนะครับผมนี่ครับ นี่นำไปให้อ่า เด็กๆแขวนครับผม นี่ครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นพระนางพญารายการที่หนึ่งครับผมอันนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น อ่า พระปากน้ำครับผมของขวัญปากน้ำ นี่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะเนี่ย นี่แต่องค์เล็กๆนะครับผมองค์ก็จะประมาณเท่ากับนางพญาองค์เมื่อกี้เลย นี่ครับองค์เล็กๆครับผมนี่ก็เป็นรายการที่สองครับผม นี่ครับ นี่เนื้อหาเก่าๆครับผมองค์นี้นี่ นี่ นี่ครับ เป็นพระของขวัญปากน้ำ แต่ไม่ทราบว่ารุ่น อะไรนะครับ รุ่นที่เท่าไหร่นะผมก็ไม่ ค่อยเก่งทางด้านนี้นะ แต่เห็นว่าองค์เล็กๆจิ๋วๆเนื้อหามวลสารก็สวยๆครับผมเนื้อหาเก่าๆนี่ นี่นำไปเลี่ยมแขวนขึ้นคอใช้งานได้เลยนะองค์เนี้ย เนี่ยรายการที่สองครับผมนี่ก็แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผน นี่รายการที่สาม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่สามครับผม นี่ครับผมอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอ ดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่ นี่ครับผมอันนี้เป็นพระขุนแผนอ่ารายการที่สามนะครับผมนี่องค์นี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่องค์นี้เนื้อหาเก่าๆครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่ห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม อันนี้เป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดครับผมหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผมอันนี้ก็เป็นรายการที่หกนะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญเศียรโตหลวงปู่ทวดครับผม นี่ครับ ข้างหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดอันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่ครับผมนี่ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ไข่ครับผม นี่ก็เป็นรายการที่เจ็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ก็มีรอยจานด้านหลังครับผมบางๆครับผม นี่ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผมนี่ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่ครับผ่านตลอดครับผมนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่แปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ อ่าฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีครับผมอันนี้ก็เป็นรายการที่เก้านะครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญฉลองมณฑปครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่เก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญอ่า สมเด็จโตพรหมรังสีครับผม รายการที่สิบสามครับผม นี่ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จโตครับผม รายการที่สิบสามนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ วัดใหม่บางขุนพรหมครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่อันนี้เป็นเหรียญหัวเชื่อมหลวงพ่อจาดครับผม นี่อันนี้เป็นเหรียญหัวเชื่อมหลวงพ่อจาดนะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมนี่ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะมีบิ่นตรงมุมนี้นะครับผมนี่รายการที่สิบห้าแต่ก็เนื้อหาสวยงามครับผมองค์นี้ กล้องไม่ชัดแต่แป๊บนึงนะครับผม นี่ก็จะมีบิน นี่มีบินตรงมุมนี้นะครับผม นี่ครับผมมีตรงนี้นะนี่ นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขครับผมรายการที่สิบหกครับผม นี่ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขรายการที่สิบหกครับผม ข้างหลังเป็นกรมหลวงชุมพรครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นรายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดอันนี้ก็เป็น สมเด็จรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบแปดครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง รายการที่สิบแปดนะครับผม ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับผม รายการที่สิบเก้าครับผม นี่รูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับผม อันนี้ก็อุดกิ่ง อ่า กิ่งดังกังวานครับผม องค์นี้ก็กิ่งดัง อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับผม นี่ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดนครับผม นี่รายการที่สิบเก้าครับผม องค์นี้ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวครับผม รายการที่ยี่สิบครับผม นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือเปล่าครับผม นี่ก็เป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผม นี่ นี่ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวครับผม นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อภูรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่ยี่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ